เอาเรื่องวิทยาศาสตร์
เดินจงกรม อ้าวหลวงพี่มันปักหมุดได้บ่
นะ
ปักหมุด
ก็จะได้อยู่นะ
บ่แบบปักหมุดว่าเราอยู่ไสจั่งซี้แหม
ต้องปักก่อนเป็นความ มองดูที่เท้านี่ดิล่ะ
เห็นเบิดแล้ว
อืม
มันคือเจ็บแท้
ถ้าจะให้ดีต้องค่อยๆเดิน
อ๋อ
ถ้ารีบหน่อยก็ เป้าเดิน ถ้าจะให้ดีก็ต้องหยุดไปก่อน มันก็จะนวด เส้นของเรามีเส้นที่ขาวเยอะ ทุกเส้นของร่างกาย นะ กายบำบัดเขาเรียกจิตบำบัด
นี่คือการ เอ่อ อะไรนะหลวงพี่ ออก
เดินจงกรม
เดินจงกรม
นี่เห็นไหมกลมไหมเนี่ย
ตั้งแต่บวชมาก็เดินครั้งแรกนี่แหละครับ
เดินจงกรมก็ต้องเห็นสิ่งกลมๆอยู่ภายในนี่ก็ทำสิ่งกลมๆไว้เนี่ยคือดวงธรรมกลมๆเนี่ยเออต้องนึกไปด้วยต้องมีด้วย
ฮะ อ๋อ
เนี่ยเขาปริศนาธรรมขนาดไม่ใช่ปริศนาเลยเนี่ย เออเห็นเป็นภาพเลยเนี่ย ออกกำลังกายไปด้วย นะ
ตอนนี้อยู่เขาใหญ่ อยู่เบอร์พีทนะ
เดินยังไงไม่ให้ตกหินเนี่ยหินตก หลังจากที่นั่งเมื่อยมานานนะตั้งแต่ กี่กิโลไม่รู้เนี่ย
อืม
บางทีก็ไม่เมื่อยบางทีก็เมื่อยอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ได้มาออกกำลังกายนะ เดิน เดินให้ให้หินมัน นวดเท้านิดนึงนะ ข้างล่างก็เป็น น้ำท่อน้ำ
อืม
ล้มหรือยัง
ฮะ
ล้มหรือยัง
ไม่ ตอนนี้มี ญาติโยมเข้ามาดูอยู่ประมาณ สองสามสี่ร้อยคน
โอ้สี่ร้อยคนแล้ว ฝนกำลังจะตก
อืม
เราจะเดินเร็วนิดนึงนะเพราะฝนตกแล้ว เราจะเพิ่มความ
นี่คือที่พัก นะครับ ฝนจัดมาแล้ว ฮะ ฝนมาเหรอตี
อ้าวได้หนึ่งรอบพอดีไลฟ์สดเสร็จหรือยัง
อย่างเป็นไงบ้าง
โอ้
ผ่านไปหนึ่งรอบ
ก็ลองมาเดินดูเองนะ
อ๋อ
นวดเท้าแบบ จิกเลยทีเดียวนะ
มันเป็นปวดก็